สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Wuhan Open 2024 รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2567 ณ China Optics Valley Convention เมือง Wuhan ประเทศจีน แชมป์เก่าปี 2023 จัดทำเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ 10-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม อาลีคาร์เตอร์ ไอรอนฮิล เงินรางวัลแชมป์ 140,000 ปอนด์ รองแชมป์ 63,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 8 ตุลาคม 2567 รอบ 32 คนใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม ดวนโจนเอาชนะผังจุนสือ 5-4 เฟรม ดวนโจนส์ผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างซือเจียฮุยกับมาตินโอดอนเนล อูอี้เจ๋อเอาชนะเจมี่คลาร์ก 5-4 เฟรม นัดนี้กุมารจีน อูอี้เจ๋อแทงไป 3 เซน 139 115 115 แต้ม ขึ้นแท่นเป็นเบรกสูงสุดของรายการ อูอี้เจ๋อผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คโจนส์กับแจ็คลิซอสกี้ เบนวูลัสตันเอาชนะเอเลสเลเซอร์ 5-3 เฟรม เบนวูลัสตันผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คสันเพจกับหลงเจ๋อฮวง หลงเจ๋อฮวงเอาชนะแจ็คสันเพจ 5-0 เฟรม หลงเจ๋อฮวงผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับเบนวูลัสตัน ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham 5-3 เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาลีคาร์เตอร์กับมาโกฟู อาลีคาร์เตอร์เอาชนะมาโกฟู 5-3 เฟรม มังกรจีนจากเกาะฮ่องกงแทงไป 2 เซน 139 108 ขึ้นแทนเป็นเบรกสูงสุดของรายการ อาลีคาร์เตอร์ผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะสแตนมูดี้ 5-3 เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเซลกัวตงกับไคเลวินสัน เซียวกัวตงเอาชนะไคเลวินสัน 5-4 เฟรม เซียวกัวตงผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ จัดทำเอาชนะแอนโทนีแม็กกิล 5-2 เฟรม จัดทำผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินส์กับแซคชัวตี้ จอห์นฮิกกินส์เอาชนะแซคชัวตี้ 5-2 เฟรม จอห์นฮิกกินส์ผ่านรอบ 16 คน ไปพบกับจัดทำ คริสเวกินเอาชนะเดวิดลิเล่ 5-0 เฟรม คริสเวกินผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างหยวนซี่จุนกับติงจิ้นฮุย ติงจิ้นฮุยเอาชนะหยวนซี่จุน 5-2 เฟรม ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับคริสเวกิน มาร์คจอยส์เอาชนะล็อบบี้วิลเลียมส์ 5-0 เฟรม มาร์คจอยส์ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจางอันตากับฮอสเซนวาฟาอี จางอันตาเอาชนะฮอสเซนวาฟาอี 5-3 เฟรม จางอันตาผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับมาร์คจอยส์ สือเจฮุยเอาชนะมาตินโอดเนล 5-1 เฟรม สือเจฮุยผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับดวนโจนส์ แจ็คลิซอสกี้เอาชนะแจ็คโจนส์ 5-1 เฟรม แจ็คลิซอสกี้ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับอูอี้เจ๋อ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 16 คน รับเงินรางวัล 12,000 ปอนด์หรือประมาณ 516,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 32 คน รับเงินรางวัล 8,000 ปอนด์หรือประมาณ 344,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 139 แต้ม เหอกัวเฉียงในนัดที่แพ้จัดทำ 5-2 เฟรม รอบ 64 คน อูอี้เจ๋อในนัดที่เอาชนะเจมี่คลาร์ก 5-4 เฟรม รอบ 32 คน มาโกฟูในนัดที่แพ้อาลีคาร์เตอร์ 5-3 เฟรม รอบ 32 คน โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Wuhan Open 2024 รอบ 16 คน วันที่ 9 ตุลาคม 2567 ณ China Optics Valley Convention เมือง Wuhan ประเทศจีน คู่ไฮไลท์วันนี้วันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 รอบ 16 คน เวลาบ่ายโมงตรง จัดทำพบจอห์นฮิกกินส์ แจ็คลิซัสกี้พบอูอี้เจ๋อ เบนบูรัสตันพบหลงเจ๋อห่วง ชอนเมอร์ฟี่พบอาลีคาร์เตอร์ รอบเวลา 6 โมงครึ่ง ติงจิ้นหุยพบคริสเวกิน จางอันตาพบมาร์คจอยส์ ซือเจฮุยพบดวนโจนส์ แบร์รี่ฮอว์กินส์พบเซลกัวตง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ